สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูอีกแล้วค่ะ มารีวิวบ้านให้ดูนะจ๊ะเพื่อนๆ ช่างก็ ทางร้านก็เอากระเบื้องมาลงนะคะเพื่อนๆ กระเบื้องจะเป็นสีเทาออกดำๆนะคะ แต่คุณแม่ก็ไม่ชอบนะ แต่เปลี่ยนไม่ได้แล้ว ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ โครงหลังคาของเรานะจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ทรงปั้นหยานะคะเพื่อนๆ ทรงปั้นหยาสวยๆค่ะ ใส่เหล็กเข้าไปเป็นชั้นๆค่ะ ช่างก็เก่งมากๆเลยค่ะ คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูนะคะ ช่างก็เอา กระเบื้องมาลงค่ะเพื่อนๆ เนี่ยสีกระเบื้องของเราจะเป็นสีนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเทาตรงไหนเนี่ยมันออกดำเลยค่ะเพื่อนๆ สีหลังคาบ้านคุณแม่ไม่สวยเลย ลูกชายคุณแม่ทีเดียว สีที่คุณแม่เลือกอีก40 วันถึงจะได้ของ นี่เชิงชายนะคะ เชิงชายทำมาจาก SCG นะคะ หนักมาก เป็นปูนเหมือนกันนะคะ เชิงชาย ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ โน่นอีกกองหนึ่งนะคะเพื่อนๆ กระเบื้องสองแถวนะคะ เพื่อนๆบอกว่าถ้าไม่พอใจ เดี๋ยวพอหมดโควิดก็รื้อแล้วก็ทำใหม่สีหลังคาโอ้ย เสียเงินไปแล้วเนาะ เนี่ย ดูสิเพื่อนๆ แม่ไม่ชอบเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูทางด้านข้างทางนู้นก็มีอีกมุกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จะมีสองมุกนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นโครงแบบนี้นะคะ โครงหลังบ้านค่ะ ทางนี้จะเป็นหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ หลังบ้านก็จะมีอีกมุกหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูนะคะ ก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ วันนี้ จะมีแบบเมฆเป็นหย่อมๆเลยนะคะ ตรงหลังคาบ้านคุณแม่ตรงช่างทำนี้เองค่ะ เขาต้องใช้จี้ตลอดเลยนะ เครื่องออกเครื่องจี้อะไรเงี้ย เป็นน็อตจี้ค่ะ ภาวนาอย่าให้ฝนตกค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ ช่างกำลังตีเชือก วัดเป็นระยะระยะของวางกระเบื้องนะคะเพื่อนๆ ตีเป็นตาถี่ๆแบบนี้ค่ะ ยิงน็อตนะคะ เอาเหล็กเรียงเป็นตารางตารางค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ คุณแม่ก็มาถ่ายให้ดูค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆ วันนี้ท้องฟ้าไม่สวยเท่าไหร่เลยค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าไม่สวยค่ะ คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูนะจ๊ะ บริเวณบ้านคุณแม่ บ้านคุณแม่จะอยู่ตรงกลางแล้วมันจะโล่งแล้วลมก็จะเย็นมากๆเลยนะจ๊ะ ขอจบคลิปไว้ด้วยแค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดูใหม่นะจ๊ะ